ถ้าไข่มันใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วตัวพ่อตัวแม่มันจะใหญ่ขนาดไหนวะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กับผม F Pongpitak นะฮะและสำหรับคลิปของเราในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะไปทายสัตว์ทะเลน้ำลึกกันอีกครั้งหนึ่งครับผมอ่า บอกเลยว่า อี พี ที่แล้วนะครับเหมือนกับว่าไปเจอแบบเอเลี่ยนใต้ท้องทะเลที่แบบมันแบบหมุนๆติ้ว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 ดำๆมันนั้นไปอ่ะปรากฏว่าคือยอดวิวคลิปนั้นดีมากและผลตอบรับดีด้วยวันนี้เนี่ยผมก็เลยให้ทีมงานผมนะฮะไปหาดูว่าเฮ้ยใต้ทะเลเนี่ยมันมีสัตว์อะไรที่มันแปลกๆอีกที่เราไม่เคยเห็นมาแล้วก็ให้ทีมงานเนี่ยรวบรวมมาทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าจะมีตัวอะไรบ้างแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปการรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะโอเคถ้าพร้อมมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมโอ้โหเปิดชื่อมาก็ไม่น่าดูสักเท่าไหร่เลยนะฮะอันดับที่หนึ่งของเรานะครับทีมงานผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่าปลาหน้าผีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปวิดีโอสัตว์ปริศนาคลิปเดียวนะฮะที่แตกต่างจากคลิปอื่นๆเลยเพราะคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปปลาแบบเป็นปลาให้เราเห็นกันชัดๆเลยอะแต่ว่ามันเป็นปลาที่หน้าตาน่ากลัวมากอ่าซึ่งจากข้อมูลนะครับคลิปนี้เนี่ยได้มาจากกล้องของยานดำน้ำชินไกยาน อาร์ โอ วี Submarine ของเจมส์เทคนะฮะสถาบันวิจัยแห่งชาติของญี่ปุ่นในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใต้ท้องทะเลซึ่งภาพในคลิปที่เราจะเห็นต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของปลาชนิดหนึ่งอยู่จะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอเคคลิปเนี้ยเราได้เห็นแล้วมั่นใจเลยว่ามันเป็นปลาแน่นอนแต่มันเป็นปลาที่สยองมากเลยนะแล้วมันเป็นปลาชนิดไหนวะเนี่ยอ่ะไปดูเฉลยกันเพื่อนๆทีมงานผมนะครับเฉลยไว้ว่าปลายิ้มสยองตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Deep Sea Lizard Fish นะฮะซึ่งเป็นปลาน้ำลึกที่พบได้ในทะเลเขตร้อนและเขตน้ำอุ่นทั่วโลกโดยมันเนี่ยจะมีลักษณะนะฮะคล้ายกับ Lizard Fish หรือว่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะเรียกมันว่าปลาปากกว้างนั่นเองซึ่งลักษณะเด่นของมันนะครับจะมีหลายอย่างมากตั้งแต่ปากเนี่ยที่กว้างแบนแล้วก็มีตาโตสองข้างอยู่บริเวณส่วนหัวแล้วก็ยังมีลำตัวที่ยาวมากและถ้าเกิดหากมันโตเต็มวัยเนี่ยคาดว่าอาจจะมีความยาวได้ถึง เจ็ด สิบเซนติเมตรเลยครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับมันมักจะนอนนิ่งๆนะฮะอยู่ที่พื้นทะเลรอเหยื่อเข้ามาใกล้ๆแล้วก็จะพุ่งงับเหยื่ออย่างรวดเร็วจนเหยื่อเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเท่านั้นยังไม่พอนะฮะมันจะเป็นสัตว์ที่กินไม่เลือกถึงขั้นที่ว่ามันเนี่ยกินกันเองเลยด้วยถ้าหากว่าไม่มีอะไรกินเลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นปลาที่โหดมากๆเลยนะครับผมต่อมาในอันดับที่สองนะครับสัตว์ปริศนาใต้ท้องทะเลที่ถูกถ่ายได้นะครับคลิปนี้ทีมงานผมตั้งชื่อว่าสัตว์ปริศนาไล่ตามเรือครับ เขาบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับได้มีคลิปวิดีโอไวรัลของสัตว์ปริศนาที่ถูกถ่ายได้จากชาวประมงที่นอกใจฝั่งริโอกันเดโดซูในประเทศบราซิลโดยในคลิปนะครับจะแสดงให้เห็นว่าเรือลำนี้เนี่ยกำลังแล่นด้วยความเร็วสูงแต่ทว่ามันดันมีตัวอะไรบางอย่างเนี่ยกระโดดตามกระโดดตามนักประมงมาอย่างติดๆซึ่งจะเป็นยังไงไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะเพื่อนๆหลังจากที่ดูกันแล้วผมว่าหลายๆคนน่าจะวิเคราะห์คล้ายๆผมนะถามว่าน่ากลัวไหมต้องบอกเลยว่าถ้าเจอตอนกลางคืนแล้วมันไล่อย่างเงี้ยเอาจริงน่ากลัวนะเว้ยและเรือก็ไม่ได้แล่นช้าๆเลยด้วยดีไม่ดีตอนกลางคืนเราอาจจะคิดว่าเป็นนางเงือกก็ได้แต่ส่วนตัวผมผมเดานะว่าน่าจะเป็นแมวน้ำครับคือเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในต่างประเทศบ่อยมากที่แบบจะมีเรือหรือสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือชาวประมงเนี่ยแล่นๆอยู่แล้วมีแมวน้ำกระโดดขึ้นมาด้านหลังเว้ยแล้วก็มาขอแบ่งปลาหรือว่าแบบเอ่อตกใจอาจจะพุ่งมาทำร้ายเรืออะไรอย่างนี้ก็มีเช่นกันก็ไม่รู้นะว่าเดาถูกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันดีกว่าครับเฉลยจากทีมงานของผมนะครับได้เขียนไว้ว่าสัตว์พิศวงตัวนี้นะครับมันก็คือแมวน้ำนั่นแหละครับคือจากข้อมูลนะครับคาดเดาว่าที่มันเนี่ยว่ายน้ำตามเนี่ยมันน่าจะสงสัยหรือมันอาจจะต้องการแบ่งอาหารจากชาวประมงที่หาปลามาก็แค่นั้นแต่ในคลิปนี้เนี่ยที่มันน่าสนใจก็คือมันเกิดขึ้นในตอนกลางคืนแล้วแววตาที่มันมองกล้องเนี่ยมันทำให้ดูน่ากลัวแล้วมันดูทำให้ไม่ใช่แมวน้ำยังไงอย่างนั้นเลยฮะอ่าซึ่งถือว่ายังเดาได้ไม่ยากนะครับสองคลิปแรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ละกันนะครับต่อไปไปดูคลิปที่สามเลยครับเฮ้ยเพื่อนๆตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปจนถึงคลิปสุดท้ายนะทีมงานผมดอกจันหมดเลยเออน่าจะหมายถึงว่าน่าจะเดากันไม่ถูกแน่นอนต่อมาในคลิปที่สามนะครับสำหรับคลิปปริศนาใต้ท้องทะเลที่ถูกถ่ายได้นั้นคลิปนี้มีชื่อว่าไข่ลึกลับครับ สำหรับคลิปไข่ลึกลับนี้นะฮะต้องย้อนความกลับไปเมื่อประมาณ ห้า ตุลาปี สองพันสิบเก้า นู่นเลย โดยณตอนนั้นนะครับได้มีทีมนักประดาน้ำจากเรือวิจัย Leaf Ocean นะครับที่พวกเขาเนี่ยได้ถ่ายคลิปวิดีโอของสิ่งมีชีวิต ลักษณะเหมือนถุงโปร่งแสงที่ดูเหมือนจะมีไข่สิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่ข้างใน ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นไข่ขนาดธรรมดาทั่วไปของสัตว์น้ำบางชนิดเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกปกติมาก แต่ว่าไอ้ไข่ก้อนเนี้ยหรือว่าไอ้ฟองเนี้ยมันด้านใหญ่กว่าตัวนักประดาน้ำเสียอีก ซึ่งไข่ฟองนั้นจะเป็นยังไงต้องไปดูในคลิปพร้อมๆกันครับ โอ้โห ถ้าไข่มันใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วตัวพ่อตัวแม่มันจะใหญ่ขนาดไหนวะแต่ว่าส่วนตัวผมนะผมขอวิเคราะห์ด้วยความรู้สึกส่วนตัวก่อนแล้วกันผมก็รู้สึกว่าบางฉากบางมุมของคลิปคลิปนี้เราจะเห็นได้เลยว่าภายในไข่อันนั้นน่ะมันมีเหมือนเป็นจุดเล็กๆๆที่มันแบบขยับขยับอยู่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันอาจจะแบบเออถ่ายติดจากมุมนอกไปเกาะบนผนังไข่หรืออะไรหรือเปล่าคือถ้าเกิดว่า ผมคิดไม่ผิดเนี่ยผมขอเดาอยู่สองอย่างถ้ามันไม่เป็นไข่ของสัตว์ที่เราไม่เคยเจอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไข่ของปลาหมึกหรือเปล่าคือผมแค่มีความรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูก่อนสักประมาณเนี่ยตอนเนี้ยให้เวลาห้าวิคอมเมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน
A few moments later.
อ่ะโอเคผมว่าเพื่อนๆน่าจะคอมเมนต์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับว่ามันคือไข่อะไรครับคำตอบที่ทีมงานผมให้มานะฮะนั่นก็คือมันคือไข่ปลาหมึกครับฮะ ไข่ปลาหมึกใหญ่ขนาดนี้แล้วพ่อแม่มันจะตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ยเขาบอกว่าคลิปนี้นะครับถูกถ่ายได้โดยโรนนดัชนะฮะและทีมอีกสองคนจากเรือวิจัย Leaf Ocean โดยพวกเขานะครับมีเป้าหมายคือดำลงไปเพื่อสำรวจซากเรืออับปางจากสงครามโลกครั้งที่สองและราวๆประมาณสองร้อยเมตรในขณะที่พวกเขาเนี่ยขึ้นมาสู่ผิวน้ำบริเวณนอกชายฝั่งออสตาประเทศนอร์เวย์อยู่นั้นจู่ๆพวกเขาก็พบเข้ากับวัตถุประหลาดเข้าโดยวัตถุดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับลูกบอลโป่งแสงขนาดใหญ่เกือบสองเมตรและมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในมีลักษณะคล้ายๆเป็นก้อนสีน้ำตาลอยู่ซึ่งในตอนแรกเนี่ยพวกเขางงว่ามันคืออะไรกันแบบพวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนและแบบคิดว่ามันเป็นไข่ของสัตว์ประเภทไหนกันแน่หรือมันอาจจะเป็นไข่ของสัตว์ที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนหรือเปล่าแต่พอนักประดาน้ำนะครับได้ทำการสำรวจไปสำรวจมาก็พบว่ามันคือถุงของไข่หมึกนั่นเองใช่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับมันคือถุงของไข่หมึกครับแล้วทีนี้เนี่ยต้องรีรันคำพูดกูขึ้นมาเลยครับ ถ้ามันไม่เป็นไข่ของสัตว์ที่เราไม่เคยเจอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไข่ของปลาหมึกหรือเปล่าคือไม่ใช่อะไรนะที่วนให้ดูเนี่ยคือขี้เกียจพูดซ้ำไงแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะตั้งคำถามอย่างเงี้ยอย่างผมเลยนะเว้ยคือตามข้อมูลเขาบอกว่าในตอนแรกเขาก็งงๆว่าเฮ้ยมันจะเป็นไข่หมึกได้ยังไงอะไม่งั้นพ่อแม่มันก็แบบเป็น giant squid ไปแล้วหรือเปล่าคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในตอนแรกเขาอะก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่พอศึกษาไปศึกษามาครับสรุปคือมันเป็นไข่หมึกชนิดหนึ่งครับที่เขาเรียกกันว่า Southern Shortfish Squid หรือว่าหมึกขนาดเล็กที่มีขนาดลำตัวเพียงแค่ไม่ถึงสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นครับเอ้าแล้วทำไมไข่มันถึงฟองใหญ่ขนาดนี้ล่ะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าที่มันฟองใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผมก็ไปสืบมาแล้วคือเจ้าพวก Southern Shortfish Squid เนี่ยตอนที่มันจะเป็นไข่ไว้ก้อนกลมๆนั้นน่ะคือ มันอะกระจุกตัวกันอยู่แบบเยอะแยะเป็นพันเป็นหมื่นตัวเลยเว้ยแต่สำหรับตัวหมึกอะมันจะอยู่ในตรงสีน้ำตาลที่อยู่ใจกลางส่วนไอ้เมือกที่มันครอบอยู่หรือว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นไข่กลมๆนั้นน่ะมันน่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่ารังไข่ของแม่พันธุ์หมึก Southern Swordfish Squid นะที่เขาแบบว่าสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องลูกเขาแล้วรอให้ลูกเขาโตแบบภายในแค่ หนึ่งถึงสอง วันน่ะหลังจากนั้นไอ้เมือกเนี้ยหรือว่าไข่ฟองเนี้ยก็จะแตกออกแล้วก็แบบว่าจะผลิตหมึก Southern Swordfish Squid เนี่ยออกมาเป็นพันๆหมื่นๆตัวเลยนั่นเองอ่า อ่ะถือว่าเข้าใจได้ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปเลยดีกว่าสำหรับอันดับที่สี่ครับต่อมาในอันดับที่สี่นะครับผมคลิปนี้มีชื่อว่าทุ่นระเบิดจิ๋วใต้ทะเลมีชีวิตครับทุ่นระเบิดจิ๋วใต้ทะเลมีชีวิตเมื่อช่วงปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมานะครับทางทีมเรือวิจัยทะเล อี วี Nautilus นะครับได้ทำภารกิจสำรวจบริเวณ Kingman Reef นะฮะที่อยู่ระหว่างหมู่เกาะอเมริกันซามัวและฮาวายโดยทีมวิจัยนะครับได้เผยแพร่ไฮไลท์คลิปแรกจากภารกิจ เอ็น เอ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะฮะที่จะแสดงให้เห็นถึงภาพสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กราวๆประมาณสองเซนติเมตรที่กำลังลอยตัวอยู่ในทะเลลึกได้ซึ่งรูปร่างของมันนั้นค่อนข้างที่จะประหลาดราวกับทุ่นระเบิดยังไงอย่างนั้นเลยถามว่าเป็นยังไงต้องไปดูในคลิปกันครับ อืมเหมือนทุ่นระเบิดจริงๆแต่ ขนาดสองเซนเนี่ยนะมันมันมันจะเล็กเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเจออย่างนี้ในใต้ท้องทะเลก็ตกใจเหมือนกันนะเอ่อถามว่ามันเป็นอะไรเหรอจะบอกว่ามันเป็นปลาหมึกหรือว่าแมงกะพรุนผมว่ามันก็พูดยากว่ามันไม่ทรงไม่เหมือนหมึกไม่เหมือนแมงกะพรุนเลยเจอลักษณะนี้ก็ต้องเดาไม่หมึกก็แมงกะพรุนป่ะอ่ะผมเดาว่าเป็นไม่หมึกก็แมงกะพรุนละกันไปดูเฉลยกันดีกว่าครับเขาบอกว่าสัตว์ประหลาดชนิดนี้นะครับมีชื่อว่าทัสคาริเดียมโพติสเป็นสัตว์ที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เคอร์โคซัวซึ่งมันคืออะไรวะ เอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรแต่ทีมงานมันเขียนมาแค่นี้แล้วก็มีหนึ่งอย่างที่รู้แน่ๆเลยก็คือเจ้าพวกนี้เนี่ยถูกพบทางตอนเหนือห่างออกไปประมาณสองร้อยไมล์จากทะเลคิงแมนรีฟโดยมันมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆมีอวัยวะสำหรับพยุงตัวอยู่และอวัยวะที่บังคับทิศทางที่มีรูปร่างคล้ายกับเข็มติดอยู่รอบตัวทำให้หน้าตาของมันเนี่ยคล้ายกับทุ่นระเบิดในเกมคลาสสิกเหมือนกับ Minesweeper เลยซึ่งอันนี้ก็คือข้อมูลของสัตว์ชนิดนี้ซึ่งมีน้อยมากๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลยถ้าเจอทุ่นระเบิดมินิมินิแบบนี้ใต้ท้องทะเลเป็นใครใครก็ตกใจป่าวะเออเป็นผมผมก็กลัวนะเว้ยดีไม่ดีแบบความกลัวนั้นแม่งสร้างความเครียดให้กับผมเลยแล้วทำยังไงถ้าเราเครียดอยู่นี่วันนี้ผมมีสิ่งดีๆจะมาแนะนำอีกแล้วสำหรับใครที่เครียดต้องการผ่อนคลายสมองต้องนี่เลยครับผมใหม่ PYCNOB ตัว boost สมองสำหรับสายเกมเมอร์และวัยทำงานที่อัดแน่นไปด้วยสารประกอบสูตรพรีเมียมนั่นก็คือ Pycnogenol สอง ซันไฟเบอร์ สาม ซันเทียนีน และ สี่ สเปกตราสารสกัดจากพืชผลไม้และสมุนไพรมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะครับผมมันได้ถูกบรรจุไว้ในกล่องเจ้า PYCNOB นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินเจ้า PYCNOB นี้เข้าไปนะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดความเหนื่อยล้าของสมองผ่อนคลายความเครียดแถมยังมีสมาธิเพิ่มขึ้นอีกด้วยโอ้โห และตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นช่วงเปิดตัวจากราคาเจ้ากล่องนี้นะครับอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะตอนนี้ลดไปเลยครับผมเหลือเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับเพื่อนๆโอ้โห เพียงแค่เพื่อนๆนะครับเอาโค้ด T H E C F P O N G เอาไปใช้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดจากสามร้อยเก้าสิบที่มันลดอยู่แล้วนะลดไปอีกหนึ่งร้อยบาทเหลือแค่ชุดละสองร้อยเก้าสิบบาทครับผมโอ้โห สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งกันได้นะครับผมอย่าลืมนะใครที่มีอาการเบลอใครที่แบบว่าอยากจะมีสมาธิกับการเล่นเกมหรือรู้สึกว่าแบบไม่กระปรี้กระเปร่า PYCNOB ตัวช่วยดีๆที่เหมาะกับสายเสพคอนเทนต์และสายเกมเมอร์ดื่มปุ๊บสดชื่นปั๊บชาวเราต้องรีบไปหาจัดกันสักกล่องแล้วนะครับแม่ก็คนเรามันเครียดก็ต้องผ่อนคลายสมองนะเพื่อนๆอ่ะโอเคครับถือว่านี่ก็คืออันดับสี่ของเรานะหรือว่าคลิปติดสัตว์ใต้ท้องทะเลปริศนาในอันดับที่สี่นั่นเองต่อไปไปดูสองอันดับสุดท้ายหรือว่าอันดับที่ห้าพร้อมๆมาเลยดีกว่าครับผมต่อมาในอันดับที่ห้านะฮะคลิปปริศนาใต้ท้องทะเลนี้นะฮะมีชื่อว่าบอลสีเหลืองใต้ทะเลครับ คลิปนี้นะครับถูกถ่ายได้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดย The Sun นะฮะได้เขียนถึงเรื่องราวสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่งที่ในตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นลูกบอลปุยนุ่นสีคล้ายๆลูกเทนนิสสีเหลืองกำลังลอยอยู่กลางทะเลแต่เมื่อไปแตะโดนตัวมันเข้ามันก็กระโจนหนีออกจากจุดที่มันอยู่แล้วก็ส่ายตัวไปมาว่ายน้ำหนีไปเลยถามว่าตัวนั้นมันคืออะไรเขาก็ตอบไม่ได้และลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงตรงนี้ต้องไปดูและวิเคราะห์กันก่อนครับอ่ะเอาเป็นว่าเกิดมาขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆมาเลยครับ เออคือตอนแรกที่เห็นน่ะมันก็เป็นก้อนกลมๆสีเหลืองๆเนาะแต่พอมันว่ายน้ำอ่ะมันเหมือนจะยื่นอะไรขาวๆมาด้วยปะทำไมผมมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็จะคิดว่าเป็นหมึกหรือว่า แมงกะพรุนแมงกะพรุนไม่ใช่แน่แมงกะพรุนไม่น่าแบบติดอยู่ที่พื้นแน่ๆปลาหมึกก็ไม่น่าติดอยู่ที่พื้นเช่นกันทำไมผมโอ้โหผมเดาไม่ออกเลยว่ะเป็นปลาเหรอเอาเป็นว่า เพื่อนๆเดากันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันมาถ้าเดากันเสร็จแล้วไปดูเฉลยกันเลยครับเขาบอกว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่เราเนี่ยหาเจอได้ยากในท้องทะเลเช่นกันโดยต้องย้อนความกลับไปในเมื่อประมาณปี สองพันสิบสี่ ที่บริเวณอ่าวเม็กซิโกณตอนนั้นนะครับได้มีทีมนักวิจัยนะครับพบสัตว์รูปร่างประหลาดคล้ายบอลสีเหลืองอยู่ใต้ทะเลเข้าซึ่งในตอนแรกนะครับพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่พอเข้าไปใกล้แล้วก็เห็นว่ามันขยับปุ๊บก็รู้เลยว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมันคือหนอนทะเลชนิดหนึ่งครับอ๋อ หนอนทะเลเหรอเนี่ยที่มันมักจะอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นทะเลตามรูตามท่อหรือตามหลุมต่างๆนั่นเองโดยมันจะยื่นส่วนที่เป็นหนวดสีเหลืองเนี่ยออกมาจากดินเพื่อจะล่าเหยื่อเป็นอาหารและนั่นก็หมายความว่าพวกมันเนี่ยจะกินอาหารตามแหล่งที่มันอาศัยอยู่เท่านั้นเช่นหนอนที่กินใบไม้หรือสัตว์ตัวเล็กๆที่ว่ายผ่านมาผ่านไปเท่านั้นเองครับโอ้ เป็นหนอนทะเลนะฮะเออก็ก็ถามว่าเหมือนบอลเทนนิสไหมผมว่าตอนอยู่นิ่งๆมันก็คล้ายๆอ่ะแต่พอมันขยับแล้ว เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ต่อมาคลิปสุดท้ายนี้นะครับโอ้โหมีไฮไลท์สองสามอันด้วยบอกเลยว่าเป็นคลิปใต้ทะเลสุดสยองที่ใช้คำว่าหาคำตอบได้ยากมากๆเลยนะครับในคลิปนี้นะครับทีมงานผมตั้งชื่อว่าหนอนสลายตัวได้ฮะ ในอดีตนะครับได้มีโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับได้สร้างความตรึงใจให้กับชาว Reddit และก็ชาวเน็ตเป็นอย่างมากแถมมีการถูก repost มาแล้วหลายครั้งด้วยอย่างในล่าสุดนะครับที่มีการถูก repost เนี่ยก็คือช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาโดยการรีครั้งนี้นะครับเป็นการ repost คลิปวิดีโอของสัตว์บางอย่างที่มีลักษณะคล้ายหนอนสีขาวกำลังว่ายน้ำด้วยการหมุนตัวอย่างรวดเร็วซึ่งในตอนแรกเนี่ยพวกเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบฟองทะเลหรือเปล่าแบบเวลาเราว่ายน้ำไปอ่ะพอเราตีน้ำทะเลมันก็จะแบบหมุนแบบเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูไปดูมาเฮ้ยมันไม่ใช่คลื่นนี่หว่ามันคือหนอนนี่เขาก็เลยพยายามจะไปจับตัวมันดูครับแต่พอแตะตัวมันเท่านั้นแหละมันถึงกับ สเปลชหายไปเลยฮะซึ่งจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันครับ ตัวอะไรวะ เอ่อ เอ่อหนอนไหมผมก็เดาว่าเป็นหนอนนะแต่ทำไมหนอนอะไรมันแตกปุ๊บมันแตกเลยวะไม่รู้ว่ะเพื่อนๆลองเดากันหน่อยแล้วกันเดาเสร็จแล้วไปดูเฉลยกันครับเขาบอกว่าสำหรับคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าวางคอมเมนต์เนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นอากาศที่ติดอยู่ในน้ำแล้วหมุนวนไปวนมาก็ได้ใช่คิดแบบผมเลยหรือบางครั้งมันอาจจะเกิดจากกระแสน้ำวนที่พัดเอาเศษซากต่างๆจากทะเลเนี่ยติดมาแล้วดูเป็นหน้าเป็นตาเส้นๆอะไรแบบนี้ก็มีเช่นกันหรือบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ดาเอนโดฟินก็ได้ฮะ มันคืออะไรวะมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอก ชิบหายเอ้ยทีมงานรายการกูมันซีเรียสมึงมาแทรกตลกได้ยังไงวะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าไม่เป็นฟองอากาศก็เป็นภาพลวงตาหรืออะไรก็ช่างแม่งมันแล้วกันครับตัดเรื่องความไร้สาระออกไปและเรามาดูข้อมูลกันจริงๆกันเลยดีกว่าครับคือความจริงแล้วนะครับตามข้อมูลที่บอกไว้ว่าสัตว์ชนิดนี้นะครับคือหนอนทะเลชนิดหนึ่งที่มีความแปลกมากๆเพราะหนอนทะเลชนิดนี้นะครับจะมีการสืบพันธุ์ด้วยวิธีที่เรียกว่าเอปิโตกี้ที่จะเปลี่ยนร่างกายตัวเองนะครับให้ไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะเป็นสัตว์ที่จะมีรูปแบบการขับถ่ายใดๆแต่ร่างกายใหม่เนี่ยจะเป็นเพียงแค่สเปิร์มหรือไข่ที่มีหน้าที่เพียงแค่ผสมพันธุ์เพียงเท่านั้นโดยจากข้อมูลก็คือมันเนี่ยจะว่ายน้ำออกทะเลไปก่อนที่จะสลายผิวหนังตัวเองเนี่ยให้คล้ายกับการระเบิดเหมือนในคลิปทำให้ไข่สเปิร์มในร่างกายเนี่ยลอยออกไปเพื่อไปปฏิสนธิกับหนอนตัวอื่นที่ทำแบบเดียวกันนั่นเองครับอืมสุดยอดนะฮะอันนี้คือประติมากรรมใหม่แต่เพื่อผสมพันธุ์ต่อนะฮะ เฮียน่าเกลียดมากเลย <laughs> เอาเป็นว่าสิ่งสิ่งนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเช่นกันนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่านี่ก็คืออันดับที่หนึ่งของเรานะครับสำหรับเรื่องของคลิปปริศนาใต้ท้องทะเลที่ทีมงานผมได้เตรียมมาในวันนี้นั่นเองครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้บ้างรู้สึกว่าคลิปไหนมันว้าวรู้สึกว่าคลิปไหนมันแบบน่าสนใจและก็แบบอยากคอมเมนต์คลิปไหนบ้างคอมเมนต์แล้วก็แท็กเวลาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ที่เกิดคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักการชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะวันนี้ไปละบ๊ายบายปุ๊บ